ผมว่าดีครับดีแต่ผมรู้สึกว่าขอเป็นแบบอ้อมๆดีกว่าให้เหมือนเป็นสอนเงี้ยโอ้โหแซ่บอ่ะ อ่ะ เฮ้ย โอเคพอแล้วนะ ขอบคุณค่ะ
มาจากสะพานว่าปากเกร็ดขอที่เป็นชายแท้ๆสักคนได้ไหม
อันนี้สวนกุหลาบอาจารย์
เฮ้ยสวนกุหลาบ
ไปขอผิดโรงเรียน
ขอผิดโรงเรียนเอาสวนกุหลาบเอาที่ smart and handsome หน่อย
Smart and handsome
ว่ามา เอาจนถึงผู้ชายจริงๆเลย
นายแพทย์ นายแพทย์กันตรัตน์ มาพบกับนายแพทย์ได้เลย
สวัสดีครับผม ชื่อเด็กนายกันตรัตน์สกุลวิรยุทธ์นะครับมาจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีนะครับ ครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดใจหนึ่งใจให้ธรรมนะครับโดยมุมมองผมเองก็คือตอนแรกเนี่ย ก่อนที่ผมจะมาปฏิบัติธรรมนี้ผมยอมรับเลยว่าผมไม่อยากจะมาเพราะว่าคือ ส่วนหนึ่งเพราะว่างานเยอะ มากการบ้านก็ยังไม่ได้ทำเลย
เพราะอะไรถึงไม่ทำลูกเพราะอะไร
เพราะว่าผมก็ยังมีติดงานของชุมนุมบ้างงานในห้องบ้างอะไรประมาณนี้ครับ
งานส่วนตัวเยอะ
งานส่วนตัว ก็ แต่พอมาผมมา ลองเนี่ยได้มา ทำกรรมฐานนั่งสมาธิเนี่ยพอเราเกิดความสงบ เราก็เกิดสติพอสติมาปัญญาก็เกิดสติเตลิดก็เกิดปัญหาสติมาปัญหาก็หายสติตายวุ่นวายแน่นอนครับ โอเค พอผมคิดได้ขึ้นมาเนี่ยผมก็คิดออกทันทีเลย พอเมื่อเกิดสติก็ปัญญาก็เกิดก็ปิ๊งขึ้นมาได้ทันทีไปลอกเพื่อนทำที่โรงเรียนก็ได้ ก็อันนี้ก็ผมก็ อยากจะฝากนิดนึงก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์แล้วก็ท่าน พระอาจารย์ทุกท่านนะครับที่จัดกิจกรรมดีๆให้พวกเราได้ทำนะครับ ผมสัญญาเลยว่าถ้าเกิด มีอีกผมก็จะมาร่วมกิจกรรมนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายสุดแล้วปล่อยนกหมื่นตัวปล่อยปลาแสนตัวปล่อยปลาล้านตัวก็ยังไม่เท่ากับปล่อยวางครับขอบคุณครับ